วันนี้ได้เจอรถแรงกันท่านผู้ชมฮะ แรงจุงเบย กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านครับขณะนี้พบกับผมอฮะอเอกนั่นเองฮะอเอกโซทักครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงฮะพอดีอยู่ในห้องน้ำขับแล้วรู้สึกว่าน้ำเดิน นี่ฮะเป็นไงฮะ TFR ทรง drag แล้วเราก็อยู่หน้าห้องน้ำตอนนี้ในปั๊ม โอ้อูบังมินครับ วันก่อนเจอ TFR สาย clean ฮะ วันนี้เจอแบบสาย drag ดูบ้าง 2,500 ฮะ สุดยอด วันนี้ผมอาจจะสรีระไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปวดหลังนะครับ ขออนุญาตเข้าไปนั่งก่อนว้าบเอ้ย รถมันแรงแท้เราคันนี้เป็นเครื่องยนต์2005นะน่าจะเป็น2 2005ที่เขาแข่งงาน2005 standard ปะน่าใช่ แต่ภายในก็ยังเป็นคง GFR อยู่นั่นแหละ แต่เป็นไมดีแม็กนะครับ อยู่ที่เอ่ออู่บังมีน ซึ่งเป็นลูกชายของบังมัดนะน่าจะจำไม่ผิด ไม่ใช่บังมัดคลองตันนะ บังมัดทำตี อู่ทำตีที่ดังมากๆ เพราะว่ารถ circuit จะมาทำที่นี่ สายโลกสายโลก โอ้ยแม่งแรงจริงเว้ย อากาศถ่ายเทดีครับ เนื่องจากว่าเรามองเห็นพื้นถนน ไม่ต้องกลัวจะมีลูกระนาดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แถวนี้ก็เรียกอะไรชลบุรีป่ะ เกาะโพเกาะโพ และอย่างหนึ่งเจ้าของเนี่ย ทักษะดี ขับรถ circuit ด้วย เดี๋ยวพาไปรู้จักกัน เอาละครับเรามาถึงอู่ของบังมินแล้วฮะบังมินลูกบังมัด บังมัดไม่ใช่บังมัดของตันนะผมพูดหลายครั้งแล้วนะ ห้ามดราม่ากันนะเว้ย นี่คือบังมินลูกบังมัดนะ
ครับผม
เมื่อกี้อู่สีนี่ดังมากอู่นี้คือผมรู้จักมานานละ
ครับ
ที่ทำรถ circuit เยอะๆเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็มาทำกันอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมก็ถึงมาทำที่นี่ที่อื่นมีตั้งเยอะแยะ
ก็ไม่รู้ครับ อาจจะเป็นสไตล์การปรับแต่งพวก part พวกสีพวกอะไรเงี้ยเขา
อ๋อ ผมว่าก็ทำเร็วนะ
ก็เร็วครับผม
เรื่องเรื่องรถเราต้องทำเร็วๆด้วยไม่งั้นเดี๋ยวแข่งกันไม่ทัน
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งแบบสไตล์ที่โดนชนโดนบิดมาอย่างเงี้ยเขาก็ทำแบบเร็วอ่ะ
ใช่ครับ
เออนี่ตรงนี้แหละเขาอาจจะมีรถมาทำเยอะเอาละตรงนั้นเรื่องของพ่อเอาเรื่องลูกก่อน
ใช่
ทำอู่รถเกี่ยวกับอะไรฮะ
อ่าก็รับแต่งรถทั่วไปแล้วก็พวกรถบ้านรถใช้งานรถอะไรเงี้ยครับทำหมดเลยครับ
อืม อืมแต่ตัวเองนี่ก็เป็นนักแข่ง circuit อยู่แล้ววิ่งมากี่ปีแล้ว
อ่าใช่ครับ วิ่งมาถ้าปีนี้เข้าประมาณปีที่หกครับ
โอ้ยหกปีแล้วประสบการณ์ท่วมท้น
ครับพอมีครับ
นะใช่ป่ะถถ้วยบานเลยไม่รู้อะไรมั่งเนี่ย
ครับ
ล่าสุดนี้เป็นวิ่งรายการไหนถ้วยเป็นรายการอะไรครับ
อ่า Thailand Super Series ครับผม
อ่าฮะ TNS
อ่าใช่ครับก็ปีที่แล้วได้ที่สองประจำปีครับ
เป็นยังไงบ้าง โอ้ที่สองของปีเลยเหรอ
ใช่ครับ ในในรุ่น class C ครับ
อ๋อในอ๋อ มันมีแบ่งเป็นคลาส
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ในใน class C
รถรถวิ่งกันเยอะไหมครับ ส่วนใหญ่
ก็ปีอย่างปีที่แล้ว ปีแล้วเฉพาะ class C อย่างเดียวสามประมาณสามสิบคัน
โอ้ ตกใจเลยเมื่อกี้เนื้อคลาสสี่เออสามอ๋อสามคันครับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่สามสิบโอ้สามสิบนี่สองคนเก่งมาก
สามสิบคัน ใช่ครับ
เก่งมาก อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ปีนี้สามเอ็ดครับผม
โอ้ยอายุยังน้อยเลยวิ่งโอ้โหแสดงว่าขับแต่อายุยี่สิบเลยเนี่ยยี่สิบกว่าๆอ๋อ
ก็ยี่สิบประมาณยี่สิบห้าครับ ใช่
นะครับหกปีที่ผ่านมาฮะสั่งสมประสบการณ์อ่ะแล้วคราวนี้เรามาว่าถึงอู่บ้าง
ครับผม
อู่เปิดมานานยังคะเนี่ยที่นี่
โอ้ที่นี่เปิดมาประมาณสี่ปีครับ
สี่ปี ไปแข่งรถ
ใช่ครับ
circuit หกปี แสดงว่าแข่งก่อนแล้วถึงมาเปิด
ครับ ใช่ครับ
อ่า แล้วก็เรามีความรู้ทางด้านช่างเหรอครับ หรือยังไงฮะ หรือยังไง
ก็ศึกษาครับผมอยู่กับพ่อมาทำรถตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วกันครับ
ถามหน่อยแล้วอู่สีก็ทำรถด้วยเหรอ
ตั้งแต่ผมเกิดมาก็ทำแล้วครับ
เอาบองมันอะนะบองมันทำทำเครื่องเหรอ
ใช่ครับ พ่อผมเขาเคยเป็นช่างเครื่อง
อ๋อ
แล้วเขาก็มาทำสี แต่ส่วนตัวผมผมชอบพวกเครื่อง
มากกว่าทำสี
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยอ๋อก็เลยทำเกี่ยวกับเน้นกับเครื่อง
ใช่ครับ ก็อยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กๆเกิดมาก็มีอู่แล้วครับครับ
แล้วก็ถึงเจนเรา
ใช่ครับ
เราก็มาทำอู่ เพราะว่าเราจะเกิดมาแล้วก็
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว
ใช่ครับ
อย่างนี้ดีแบ่งกันไปดีเพราะเวลารถอุบัติเหตุมา
ก็ไปที่นู่นครับ
ไปที่นู่นก่อนเสร็จปุ๊บถ้าเครื่องเครื่องอ้าวมาที่เรา
อ่า เครื่องแตก อ่าก็มานี่
งั้นเดี๋ยวเรามาว่าถึงรถบ้างที่ทำเป็นรถแข่ง
ครับผม
ปกติเราเราเริ่มแข่ง drag ก่อนหรือว่า circuit ก่อน
ผมแข่ง circuit มาก่อนครับ
อ่ะแล้วทำไมถึงอยู่มาวิ่ง drag
อ่า มีเพื่อนแล้วกันครับ เพื่อนรุ่นพี่
อ่าอ่า ครับ
อ่าเขาก็อยากทำรถ drag
อืม
เขาก็เลยติดต่อมา อย่างคันนี้ครับก็เป็นรถของเพื่อนกัน
อืม คันนี้นะที่ผมขับเมื่อสักครู่นี้เฮ้ยขับดีมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
แรงไม่รอรอบ ขับดีเร็ว ใช้ได้เลยติดนิดเดียวร้อน
<laughs> อ่า นี่นะครับไม่ไม่ไม่มีแอร์ครับ
ไม่มีแอร์ยังทนได้ แต่อีกอย่างที่ทนไม่ได้คือไม่มีกระจก
อ๋อ
ก็อย่างว่าแหละผมบอกแล้วไงนี่มันคือรถที่ขึ้นสไลด์ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้รถขับอยู่แล้ว เออ
รถแข่ง
นะฮะของมันน่าทำอะไรบ้าง
สองพันห้าตัวนี้นะครับ
เออ
เป็นลูกเก้าสิบแปดครับผม
อันนี้ในรุ่นไหนเนี่ย
อ่ารถเหล็กครับ
standard ป่ะ
รถเหล็กครับ
อ๋อรถเหล็กแสดงว่าข้อเหวี่ยงได้
ใช่
ยืดการได้หมดแล้ว
ยืดได้หมดแล้วครับ
ไม่สองพันห้าแล้ว แต่แค่สี่ตับ
อ่า สองพันห้าครับ
ก็ยังสองพันห้าอยู่เหรอ
เป็นใช่เป็นข้อสองพันห้ายืดสิบสองมิลแล้วก็ลูกใหญ่
เออ เออ แต่ซีซียังสองพันห้าเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับสองพันห้าครับ
เออเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมนี่คือเครื่องยนต์ของ รถ drag เอาเดี๋ยวผมให้ไปดูรถ circuit กันบ้างท่านผู้ชมฮะมันเป็นอย่างนี้ คือผลของการทดสอบยาง DT 008 ครับ ของดีเซนตินั่นเองนะ
ครับผม
อยากรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาวิ่งเนี่ยเขาใช้กันกี่รอบ เวลาวิ่งบน
อ่า
circuit
อย่างรถ circuit นะครับ อย่างสนามบุรีรัมย์วิ่งอยู่ประมาณสิบสองรอบครับผม
12 รอบแล้วรอบละกี่กิโล
รอบละสี่กิโลสี่ครับ
4กิโลสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้บังมินลองนะ
ใช่ครับ
DT 008 แล้วลองบอก feeling กับเพื่อนๆทางบ้านดูว่าเฮ้ยลักษณะเป็นไง เพราะว่าเราไปใช้บนถนน เราไม่ใช่ความเร็วสูงตลอดเวลาถึง
ครับ
12 รอบ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเขาจะบอกได้ทันทีเพราะว่าเขาเป็นนักแข่งมืออาชีพ แล้วคราวนี้เครื่องยนต์ต้องต้องต้อง modify ไหมฮะ
ของผมอย่างตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 CJJ 3 ครับ
ครับ
อ่า เป็นลูกเดิมก้านซิ่ง แล้วก็ฝาสูบซิ่งครับ
อ่า
อ่า
ก็คือทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันครับ
ทำเหมือนกันเลยแตกแตกต่างกันที่อะไร
แตกต่างกันที่ถ้าอย่างถ้าเทียบกับรถ drag แล้วกันครับ
อ่า
ลูกสูบแล้วกันครับ ลูกสูบอาจจะเป็นลูก standard
ครับ
เพื่อความคงทนเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเงี้ยครับ อย่างรถ circuit อ่ะมันวิ่งหลายรอบ
ครับ
เรื่องความร้อนสำคัญครับ
และอินเตอร์นี้มันจะเย็นเหรอ
ใช่ครับ
มันอยู่ตรงนี้
เดินเย็นครับ เพราะว่าลมมันเข้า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 ทางหน้ามาครับแล้วก็อันนี้ออกข้างบนใช่ครับ
อ๋อนี่ดักไว้เลยอ่ะ อ๋อ มีกล่องดักให้เข้าอินเตอร์ไปเลย แล้วทำไม
ใช่ครับมีแบ่งครับ เข้าหม้อน้ำครึ่งหนึ่งเข้าอินเตอร์ครึ่งหนึ่งครับ
แล้วทำไมเราถึงไม่อยู่ข้างหน้าครับเนี่ย อันนี้สงสัยเฉย
อ่าก็เรื่องให้ท่ออินเตอร์สองข้างอะครับ มันอยู่ใกล้ท่อดี
อ๋อ
มันจะทำให้รถ ช่วงรอบต้นเต็มเร็วอ่ะครับ
boost มาดีกว่า
boost มาดีกว่าครับ
เดี๋ยวขออนุญาตวันนี้นะ รบกวนหน่อย
ได้ครับ
บางเมนก่อนที่จะไปทดสอบยาง ผมถามหน่อยถ้าทำแบบรถ drag เท่าไหร่
ทำแบบรถ drag
อ่า คันเนี้ยสองพันห้าเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่
ทำเครื่องเหรอครับ หรือว่าอะไรครับ
เนี่ยทำเครื่องเนี่ย
ทำเครื่องนี้ก็อยู่ประมาณประมาณแสนแสนกลางๆครับ
แสนห้าโดยประมาณนะกลางๆ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิด circuit ล่ะ
circuit ก็อยู่ประมาณประมาณแสนหนึ่งครับ
เออ แสนหนึ่งเฉพาะเครื่อง
ใช่ครับ
ถ้ามีรถไม้ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าทั้งคันแต่รับอยู่แล้วล่ะทั้งคัน
รับอยู่แล้วครับ ก็สมมุติว่าถ้าใครอยากรถ
อ่ะ
circuit เนี่ยครับ มามีรถมาหนึ่งคันอย่าง body part พวกอะไรเงี้ยผมส่งที่อู่พ่อปุ๊บมามาหาผมก็ไล่พวกช่วงล่างเครื่องก็วิ่งได้แล้วครับ
ครับ อืม อืม เอาละครับ มา เดี๋ยวบังมินจะพาไปลอง DC 008ท่านผู้ชมเคยเห็นกันอยู่แล้วล่ะนะ ถ้าพูดถึง DC 08เนี่ยร่องรีดยางลึกอยู่แล้วและอย่างหนึ่งใช้บนถนนได้สบายมากๆ สายยางที่ทดสอบวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ 275 40 18 ค่อนข้างที่จะหน้ากว้างเลยนะ
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันก่อนอื่นขอเบอร์บังมินไว้หน่อย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทางบ้านสนใจอยากจะทำรถ
ครับผมถ้าสนใจซ่อมรถหรืออะไรครับ ก็ติดต่อได้เลยครับที่ 088 ครับ 209 0106 ครับ
หรือ
หรือว่า Facebook ก็ได้ครับอ่ากิติพงศ์นิพาพันธ์ครับ
ได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะกับบังมิน เอาบังมิน เอามันไปหลอนทีดิจัดให้ดูนี่ว่ารถ circuit มันขับกันยังไง
ได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปนั่งครับ
เอาละครับไป ไปชมกันเลยฮะ
เอาแบบธรรมดาหรือพิเศษดีครับ
เอาแล้วแต่พี่เลยพี่
อาการมันเป็นยังไงบ้างครับพี่เวลาออกตัว
ก็ โอเคนะครับหนึบดีครับผม ผมว่ามันยางมัน เนื้อยงเนื้อยางค่อนข้างโอเคพี่ ไม่นิ่มจนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งครับ เสียงยางไม่ได้ยินเลยใช้ได้อยู่ครับ
ถ้าเอาไปวิ่งใน circuit อย่างเงี้ยมันเหมาะไหมพี่
ก็ต้องลองดูครับ น่าจะได้อยู่นะครับ
สำหรับใครที่สนใจยางดีเซติ DC ศูนย์แปดนะครับ ก็ติดต่อที่เพจดีเซติได้เลยนะครับ